สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนเพ็ญ ชาแนลค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต น้องแอ้มชลธิชาของเราเหมือนเดิมค่ะ สำหรับอาการของน้องแอ้มวันนี้ก็ดีขึ้น 100% แล้วค่ะ รับงานได้เป็นปกติแล้วค่ะ และก็จะมีข่าวดีในเร็ววันสำหรับการขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำยืนยันจากปากน้องแอ้มโดยบอสโจของเราสัมภาษณ์น้องแอ้มสดๆกันเลยค่ะ
เอารับแล้วครับน้องแอ้มชลธิชาสวัสดีครับน้องลาสวัสดีครับผม
ดีค่ะแป๊บนึงนะคะคุณโจ
ศิลปินดัง แอ้มโอ้เสียงส่งสดใสเลยนี่แหละ ครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ถ้าตอนนี้น้องแอ้มอยู่ใสครับ
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านออกโรงพยาบาลได้จักมือแล้ว
ออกมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ค่ะ
อาการไข้อาการไอเป็นจังไดได้ยินข่าวว่าบ่สำบายหลังจากที่นะครับเป็นมาตั้งแต่พูดเล่นมาตั้งแต่มาไลฟ์สดน้ำกันบุญเห็นบ่
แมนค่ะ
ตอนนี้ถือว่าดีประมาณไหนดีหรือหาย
ดีขึ้นแล้วค่ะแบบเต็มร้อยแล้วค่ะเพราะว่าที่นอนโรงพยาบาลน่ะก็คือว่างงานนะคะก็คือแบบแค่แบบว่ารู้สึกอ่อนเพลียนิดหน่อยก็เลยว่าอยากแบบไปเติมน้ำเกลือเข้าร่างกายซื่อๆค่ะ
เย่ ครับ
หลายคนว่าหนูแบบบ่สำบายนะแต่ที่จริงแล้วหนูหายดีจากไข้แล้วค่ะแต่ว่า
อ่า
มัน ยังเพลียอยู่นะคะก็เลยแบบว่าเขาบ่มีงานพอดีก็เลยว่าอยากแบบไปแอดมิดดูไปเข้าน้ำเกลือเผื่อร่างกายมันจะสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ
เหมือนกันกับพี่เลยเหมือนกันกับพี่ แอดมิดเพื่อแบบจะได้สู้งานระยะยาวเนาะ
แมนค่ะ
ครับตอนนี้น้องแอ้มดังมากเชื่อหรือเปล่าพี่จะพูดให้ฟังว่าไปเรียนงานเมื่อไหร่อีหลาเสียว่าคนมาถามพี่โจตลอดแอ้มมาบ่แอ้มชลธิชามาบ่ขนาดเจ้าภาพอีได้บ่ดิเจ้าภาพอีได้มือขึ้นนี่น้องแอ้มในมาบ่ มาอยู่ครับถ้าพี่น้องจ้างถ้าเจ้าภาพจ้างสนอก วันนี้ ก็เลยอยากให้น้องแอ้มลงชื่อไว้วันที่28เด้อ28
ได้ค่ะ
28 พย นะครับ28 พยเจอกันที่ วัดสุวรรณิครีบ้านกรุงทนหรือบ้านกุดโดตำบลพลงามอำเภอกุมารไสยจังหวัดกาฬสินธุ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมปะทะแอ้มชลธิชาอีกแล้วแล้วก็มีงานหนึ่งนี่นะอยู่สระบุรีเดี๋ยวเขาเจ้าหามืออยู่เขาเจ้าสิจ้างเวียงนั่นละมุนแอ้มชลธิชากับสาวน้อย
ได้ค่ะ
แล้วก็มีหลายเจ้าอยู่ถามมาอีกเดี๋ยวจังไหนกะจัง ถ้ามีเจ้าภาพมาอีกได้ประสานไปเนาะแต่ลงคิววันที่28ได้ไปเลยเด้อ
ได้ค่ะ
จ้าเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เนาะเอาช่วงท้ายสุดครับมียังฝากถึง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยความหักด้วยความคิดฮอดครับน้องลาครับ
ค่ะก็ฝากนะเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แอมนะคะจะขึ้นเวทีสาวน้อยอีกแล้วกะ ฝากแฟนคลับสาวน้อยติดตามน้องแอมนำเด้อค่ะจังใดก็ได้
โอเคครับน้องแอมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
จ้าอีหลาพ่อกัน 28 ครับสวัสดีครับ
โจสวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันด้วยนะคะ ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ